โหล <coughs> test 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 ฮัลโหล ดูสิ มีเสียงเกมไหมวะ ฮัลโหล มีไหมวะ มีเสียงเกมไหมเอ๊ะ แล้วมีเสียงผมไหมเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค มีไหมวะ มีเสียงเกมไหม มีทุกอย่าง รู้เรื่อง โอเค
Nothing touches the heart like my venom.
มารอ Talon ที่รักของเรา และไม่มาสักที ประเด็นคือห้องไม่สร้างสักที พี่ไม่มาสักทีห้องอะ กด record รอก่อน เดี๋ยวลืม เอ๊ะ ไป record ที่ไหนวะ อ๋อโอเค คือมันต้องรอคู่นี้จบเหรอวะ Talon ถึงจะเล่นได้อะ ยาวเลยนะ ถ้ารอคู่นี้จบเมื่อไหร่จบก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ย อะไร อ๋อเด้ง ตกใจ ผมไปแวบดู แวบดู โอ จี หน่อยดีกว่าว่าถึงไหนละ แวบแวบดูแป๊บแป๊บ ก็ ก็ไม่ใกล้เท่าไหร่ แต่เมื่อไหร่ Talon จะสร้างห้องเนี่ย How long วะ มันจะสี่ทุ่มครึ่งแล้ว อยู่ที่ห้าเลยแพ้สองศูนย์ ลิควิดมึงแพ้ใครวะ แพ้ Shopify เหรอ อ๋อแพ้ Nine Panda สองศูนย์เลยเหรอวะ เชี่ย ของจริง Nine Panda ที่ตบลิควิดมา ผมลืมเปิดไอ้นี่แป๊บนึงผมใส่ Windows ไอ้นี่ก่อน ใส่ไอ้ Display เดี๋ยวต้องใส่ Display Display Capture จะได้ดู Liquipedia ด้วยกันได้ อ่ะ มา มา เชี่ย Nine Panda แม่งตบ Liquid สองศูนย์นะเว้ย แม่งเอาเรื่องจัด ไม่ธรรมดานะนี่ไม่ธรรมดา ส่วนห้อง Talon เนี่ย เมื่อไหร่จะสร้างก็ไม่รู้เฮ้ย สร้างแล้ว กูเข้าคนแรก กูไวจัด กูไวจัดเลย เข้าคนแรกเลยเป็นไง แล้วอยู่อยู่อย่างเงี้ยกันยาวๆ ผมบอกเลย ไปไหนไม่ได้อะอยู่กันอยู่อย่างนี้ยาวๆเลย ห้ามไปไหนเด็ดขาด ถ้าไปนี่โดนแน่ ถ้าไปนี่เด้งแน่ ผมผมกดเข้าอย่างไวอะห้องมาปุ๊บผมกดเลยอะผมไปเอาน้ำมาเตรียมก่อน แล้วมือผมไวจัดแต่เดี๋ยวมาปุ๊บผมใส่เลยอ่ะ อ้าว ผมไม่ได้ปิดไอ้นี่เหรอวะ อ๋อ โอเค มันต้องปิดเนาะ ไม่เป็นไร ดูนี่กันก่อน Talon โดนทันดราไปสองศูนย์เกมแรกเหมือนจะมีภาพแต่ดาบทอง ดาบทองแพนทอม แพนทอมแอด โดดไปตีร่างแยกแพนทอมแลนโดดไปตีผิดตัว ตีไม่โดนตัวจริงแพ้เลยเกมแรกแม่งโคตรเสียดาย เสียงผมดังเสียงผมเบาบอกได้นะ ผมรู้สึกเหมือนเสียงผมมันจะดังไปหรือเปล่า บอกผมได้นะครับ ผมลืมตั้ง predict เดี๋ยวผมตั้ง predict ไว้ก่อนดีกว่าแป๊บนึง ชึบไหนดูซิ นี่เลยผมบวกให้ผมบวกให้ เนี่ยเริ่มโผล่เลย เจิม Talon แบบเข้มเข้ม ผมบวกให้ เฮ้ยแต่ Talon เราซัด Nine Panda มาหลายรอบแล้วนะ ซัด Nine Panda หลายรอบเลยนะครับ Talon อะ แต่วันนี้ Nine Panda มันเพิ่งซัดไอ้นี่ไปอะเดมันเพิ่งซัดลิควิดไปอะเดมันซัดลิควิดไปสองศูนย์เลยนะเว้ย Nine Panda วันเนี้ย ใช่ไหมของจริงจัด เปิดโผครับ ข้อผิดพลาดโปรดใช้ความถี่ keyframe ที่สี่วินาทีน้อยกว่านั้นปัจจุบันความถี่วิถือว่ามีน้อยเกินไปแล้วทำให้เกิด เอฟเฟกต์อะไรวะเปิด widget ผมต้องใช้อะไรวะ keyframe อะไรวะ ไหนวะผมขอไปปรับ keyframe แป๊บนึงมันบอกให้ผมปรับ keyframe อะไรสักอย่าง ไหนวะ keyframe อ่า stream ไหนอ๋อเนี่ยเหรอ keyframe อ้าวชิบหายลืมปรับ keyframe มัน lag วะทุกคน มันบอกว่าการเชื่อมต่อผมแย่ lag ไหม สภาพของ stream แนะนำอัตรา bitrate ของ stream สูงกว่าแนะนำเราขอแนะนำให้ สองพันห้าร้อย ในการ stream โปรดใช้ความ ความถี่ keyframe สี่วิหรือน้อยกว่า นั้นหรือปัจจุบัน keyframe อยู่ที่ แปดจุดสาม วินาทีถือว่ามี มีการส่ง keyframe น้อยเกินไปและเกิดการ buffer โปรดทราบข้อผิดพลาดสมมติ ต้องทำยังไงวะ ผมต้องลงแล้วขึ้นใหม่ปะเนี่ย เพื่อที่ keyframe เพื่อไปปรับ keyframe หรอ แล้วมันปรับระหว่างนี้ไม่ได้เหรอวะระหว่าง stream อะผมไม่อยากลงแล้วขึ้นใหม่เลยวะ เนี่ยเหรอผมต้อง keyframe เป็นเท่าไหร่อ่ะ ศูนย์มันเท่ากับ auto นี่มันก็ควรจะ auto ให้เดี๋ยอย่างวะ ช่างมันละกัน ช่างมันฮะ ทำอะไรไม่ได้อะทำอะไรไม่ได้แล้วอะตอนเนี้ย คือ ต้องบอกว่าเพิ่งลง Windows มาใหม่เมื่อกี้ มันก็เลย เออ ก็เลยแบบไม่รู้ว่าต้องปรับ stream ไว้ยังไงบ้างลืมวิธีปรับไปหมดแล้วอะ Entity เสมอ เอช อาร์ พรุ่งนี้ Talon จะเจอ Liquid โอ้โหห้าโมงไม่ทันอีกแน่เลยวะ แล้วก็จะเจอ Entity อีกตอนสี่ทุ่มโอเคได้อยู่ส่วนวันนี้ก็ห้าโมง แข่งกันไวไปไหม ทำงานนะเด็กน่าจะกลับมาไม่ทัน แต่ไม่เป็นไร โอ จี กับ อี จี ยังคง หนึ่งศูนย์ กันอยู่ เกมสองยังไม่จบแล้วเดี๋ยว โอ จี เจอ จี จี ต่อเลยเหรอโหเจอของเข้มจัด เจอของโคตรตึง บอกเลย เจอของโคตรตึงเลยฮะ ตอนนี้เรารอเรารอ draft ของเรารอ draft ของ Talon อยู่นะเราคือเราหนีไปไหนไม่ได้อะ เราต้องนั่งรออย่างเดียวเพราะว่าถ้าเราออกจากห้องไปอะ เราจะเข้าไม่ได้ห้องจะแตะเราต้องหาอย่างอื่นทำไปก่อนนะฮะ ต้องหาอย่างอื่นทำไปก่อนไม่งั้นห้องแตก ขอ feedback stream หน่อยว่าเป็นยังไงบ้างผมไม่รู้ว่ามันบอกว่า keyframe มันต่ำ แล้วผมไม่รู้ว่าผมต้องปรับยังไง เพราะมันปรับไม่ได้นะตอนนี้ เนี่ยมันไม่สามารถปรับได้อะ มัน stream กดขึ้น stream ไปแล้วอะมันปรับไม่ได้อะเนี่ยมันปรับ keyframe ไม่ได้เลย ต้องลงก่อนซึ่งถ้าลง stream ปุ๊บ YouTube มันจะตัดทันทีมันจะไม่ มันจะไม่ขึ้นให้เองเหมือนตอน เหมือน เหมือนเวลา stream ใน Twitch อ่า Twitch ถ้าสมมุติเรา stream Streamlabs มันตัดไปแป๊บนึง พอกลับพอกดกลับมาเนี่ยมันกลับมาได้ไง แต่ถ้าเป็น Twitch เนี่ยเอ้ยแต่ถ้าเป็น YouTube เนี่ยขึ้นใหม่ลูกเดียว ขึ้นใหม่สถานเดียวเลย แล้วไม่ได้ทงไม่ได้ test อะไรด้วยมาถึงปุ๊บผมใส่เลย แล้วผมควรลงก่อนว่าลงก่อนแล้วกัน